เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota Altis นะครับเครื่องเกียร์ดีสียังสวยครับกับราคาเพียง 39,500 บาท เอาไปขี่กันแดดกันฝนได้สบาย รูปลักษณ์สวยงาม ปี 02 ครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ราคานี้เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นยางยังใหม่ๆนะครับ ใช้ได้อีกยาว ภาษี 67 พร้อมใช้ เป็นเจ้าของลำดับเดียวนะครับ เจ้าของลำดับเดียวใช้น้ำมันล้วนๆนะครับ และราคานี้ก็ต้องแจ้งกันไว้ก่อนครับว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อน ถ้าเป็นรถบ้านก็ไม่ได้ราคานี้นะครับ 39,000 บาท เจ้าของลำดับเดียวครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีไม้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ภายในหุ้มหนังสไตล์ VIP 1.6 เกียร์ธรรมดาครับ อันนี้เป็นหน้าต่างมือหมุนนะครับ หน้าต่างมือหมุนปี 02 พิกัดดูรถอยู่เพชรเกษมบางแค เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ติดต่อนัดหมายกับคองโดยตรงได้เลย จะนัดดูรถนัดทดลองขับสายตรงเข้าไปได้ครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สนใจติดต่อโดยตรงได้เลย ห้องเครื่องยังสะอาดครับ ตัวรถโดยรวมแล้วสะอาดทั้งคันไปขี่กันแดดกันฝนคุ้มๆสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ